ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยในคลิปนี้ยังคงอยู่ในเรื่องราวของพี่ตองกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ครับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่ล่าสุดพี่ตองกวินนะครับได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยในฟุตบอลลูวานคัพนะครับในเกมที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดสนามอัตสึเบสึนะครับเอาชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาด้วยสกอร์2-1ต้องบอกว่าแฟนบอลไทยก็ค่อนข้างแฮปปี้ที่เห็นพี่ตองกวินได้กลับมาลงสนามอีกครั้งตัวผมเองก็แฮปปี้และเอาใจช่วยพี่ตองกวินเป็นอย่างมากนะครับก็อย่างที่ทราบว่าตั้งแต่พี่ตองกวินเนี่ยย้ายจาก OS ลูเวนมาอยู่กับซัปโปโรเนี่ยในเจลีกเขายังไม่ได้ลงสนามและในฟุตบอลอุ่นเครื่องก็ได้เล่นบ้างฟุตบอลการซ้อมภายในสโมสรก็ได้เล่นบ้างแล้วก็มาลงเล่นในเกมล่าสุดซึ่งทีมเนี่ยสามารถเอาชนะได้นะครับในฟุตบอลถ้วยลูวันครับก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดได้สำหรับพี่ตองกวินและเป็นการประเดิมสนามที่ทีมชนะมันก็เลยโอเคมากๆนะครับ คลิปนี้ไปพูดคุยถึงความรู้สึกของพี่ตองกวินกันหน่อยหลังจบเกมที่เขาได้รับโอกาสลงเล่นเกมแรกในฟุตบอลญี่ปุ่นที่เป็นทางการกับซัปโปโรเนี่ยพี่ตองกวินเขารู้สึกอย่างไรบ้างพี่ตองเนี่ยเขาบอกว่าความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็ดีใจที่ได้ลงสนามวันนี้มาถึงสักทีเพราะเขาก็เฝ้ารอโอกาสลงเล่นมาตลอดแล้วก็พยายามมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกซ้อมซึ่งต้องยอมรับว่าเกมการแข่งขันจริงเนี่ยมันต่างจากการซ้อมหรือการอุ่นเครื่องอย่างมากซึ่งช่วงแรกที่ลงไปเนี่ยมันต้องใช้เวลาปรับพอสมควรแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มจับจังหวะเกมได้ก็เลยทำได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นคำพูดของพี่ตอง พี่ตองยังบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยมันต้องปรับจังหวะพอสมควรเพราะเขาเนี่ยก็ล้างสนามไปนาน และอย่างเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่มีความกดดันแล้วก็มีทั้งความคาดหวังลึกๆเนี่ยก็ดีใจที่ตัวเองเนี่ยสามารถผ่านมันมาได้นะครับแต่เขาเนี่ยก็ต้องกลับไปดูข้อผิดพลาดผ่านทางวิดีโอว่าเขาเนี่ยจะต้องปรับในเรื่องของสิ่งไหนและเล่นจังหวะไหนพลาดบ้างและเขาก็ยอมแล้วว่าฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยผู้รักษาประตูต้องมีส่วนร่วมทุกจังหวะและต้องออกบอลให้ดีนะครับซึ่งมันก็คือเรื่องจริงเลยพี่ตองกวินก็ได้ไปสัมผัสเองก็เลยรู้ว่าการที่จะเป็นผู้รักษาประตูในศึกฟุตบอลเจลีกหรือฟุตบอลถ้วยในญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหการออกบอลมันสำคัญจริงๆนะครับและพี่ตองเนี่ยเขายังบอกอีกว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมากันโดยตลอดนะครับแฟนบอลรวมถึงครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนที่ประเทศไทยเขาเนี่ยยังคงต่อสู้อย่างเต็มที่เพราะการต่อสู้เป็นสิ่งที่เขาเลือกและเขาก็ยังแน่วแน่กับทางที่เขาเลือกและขอขอบคุณทุกกำลังใจ ท่อนสุดท้ายที่พี่ตองพูดเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าพี่ตองกวินเขายังสู้ต่อกับการเล่นฟุตบอลต่างประเทศยังไม่อยากกลับมาเมืองไทยในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับดูได้จากสีหน้าแววตาของเขาในการสัมภาษณ์นะผมสัมผัสได้เลยว่าพี่ตองกวินอ่ะเขาสู้เต็มที่กับการที่ได้โอกาสมาเล่นฟุตบอลต่างประเทศและเขาอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเขาก็เล่นได้ในฟุตบอลต่างประเทศซึ่งอันนี้ผมขอยอมรับในหัวจิตหัวใจพี่ตองกวินเลยนะครับก็เฝ้ารอโอกาสก็เป็นความรู้สึกหลังเกมของพี่ตองกวินที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็ประมาณนี้ก็คือ ยังคงมุ่งมั่นแน่นอนถึงแม้จะยังเป็นตัวสำรองในเจลีกแต่ไม่มีท้อพร้อมสู้เพื่อที่จะเป็นตัวจริงให้ได้นะครับ แล้วก็ซัปโปโรเนี่ยจะมีโปรแกรมนัดต่อไปในเจลีกจะบุกไปเยือนชิมิสึเอสพาวนะครับในวันที่8สิงหาคมจากนั้นในกลางสัปดาห์หน้าจะมีฟุตบอลถ้วยรายการลูวันคัพอีก1เกมโดยจะพบกับโยโกฮาม่า FC ก็มีสิทธิ์ที่พี่ตองกวินจะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับและมาพูดถึงสิ่งที่พี่ตองกวินต้องปรับกันหน่อยหลังจากที่ได้เห็นเขาลงเล่นเกมแรกเนี่ยผมว่าเรื่องของการออกบอลกับเท้าเนี่ยผมคิดว่าพี่ตองรู้อยู่แล้วว่าต้องปรับตัวเองพอสมควรนะครับเพราะเขาชินกับการเล่นฟุตบอลไทยฟุตบอลยุโรปที่มันเปิดบอลไปข้างหน้าได้เลยเดี๋ยวนักเตะกองกลางหรือกองหน้าทำกันเองได้แต่ฟุตบอลญี่ปุ่นไม่ใช่นะครับต้องเซตบอลตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูต้องออกบอลสั้นๆให้กับกองหลังหรือกองกลางที่ลงมาล้วงบอลให้เขาทำเกมต่อไปได้ซึ่งอันนี้มันเป็น ส่วนสำคัญของฟุตบอลญี่ปุ่นเลยผู้รักษาประตูญี่ปุ่นแทบทุกคนเนี่ยจะออกบอลกับเท้าจะเล่นบอลกับเท้าเป็นสัดส่วนใหญ่จะไม่มีการเตะทิ้งไปข้างหน้าแบบมั่วซั่วนะครับซึ่งพี่ตองกวินต้องปรับเรื่องนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าเขาได้เห็นวิดีโอของเขาและมิชาก็น่าจะสั่งให้พี่ตองกวินไปปรับเรื่องนี้ให้ซ้อมอย่างหนักมากขึ้นในการออกบอลกับเท้านอกจากนี้ผมมองว่าต้องกล้านะครับ คือแน่นอนพอเราไม่ชินกับการออกบอลกับเท้ามันก็มีโอกาสพลาดเหมือนซังยุนจำได้ไหมที่ซังยุนเนี่ยออกบอลกับเท้าพลาดแต่โค้ชอย่างเปโตรวิชเนี่ยเขาแค่ต้องการความกล้า ขนาดซองยุนออกบอลกับเท้าพลาดแทบตลอดเนี่ยเขายังได้รับโอกาสลงเล่นเพราะว่ามันเป็นแท็กติกและเป็นสิ่งที่มิชาต้องการนะครับเพราะฉะนั้นพี่ตองกวินต้องกล้าออกบอลกับเท้าให้มากขึ้นและออกบอลสั้นๆให้ง่ายๆนะครับและอีกอย่างก็ต้องเพิ่มในเรื่องของความแม่นยำให้มันมีมากขึ้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันฝึกกันได้มันเรียนรู้กันได้และพี่ตองกวินก็เป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้อยู่แล้วก็น่าจะทำได้นะครับแล้วก็เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการกระตุ้นน่ะคือถ้าเกิดเรานึกภาพพี่ตองกวินตอนอยู่ที่เมืองไทยเล่นทีมชาติไทยเล่นเมืองทองเนี่ย passion การเล่นฟุตบอลของเขาเนี่ยมันคือจุดเด่นคือจะกระตุ้นอยู่ในสนามตลอดซึ่ง อย่างที่ทราบว่าในเกมแรกอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่จะมาเห็นในช่วงท้ายเกมก็ต้องยอมรับว่าพี่ตองกวินค่อนข้างใหม่กับซัปโปโรนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะกล้าออกเสียงอะไรเยอะเหมือนตอนที่อยู่กับเมืองทองอยู่กับทีมชาติไทยซึ่งผมมองว่าพี่ตองกวินก็ต้องเรียกความกล้าในจุดนี้กลับมาให้ได้มันจะเพิ่มความมั่นใจในตัวของเขาเองนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยเรื่องของพี่ตองกวินที่ต้องปรับนะครับแล้วก็แน่นอนต้องคิดไวทำไวกว่าเดิมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่เห็นว่ามัน pressing กันตั้งแต่แดนบนเลยจะเข้าไป pressing ผู้รักษาประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดไวทำไวแบบพี่เจชนาธิปเนี่ยได้บอลปุ๊บคิดเลยว่าจะไปยังไงซึ่งตำแหน่งผู้รักษาประตูของญี่ปุ่นก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันซูเกโนะเนี่ยคิดไวทำไวถึงแม้เขาจะอายุเยอะแต่เขายังมีการออกบอลที่ไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตองต้องเพิ่มในเรื่องนี้ก็ถือว่า ผมมองว่าพี่ตองเนี่ยยังสู้ต่อแน่นอนและยังไงก็มีโอกาสนะครับดูอย่างซูเกโนะดิเขาอดทนรอมา2ปีอ่ะอยู่กับซัปโปโรมาตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2019 แล้วก็ปีล่าสุดลงเล่นในเจลีกไม่กี่แมตช์เป็นตัวสำรองซังยุนตลอดแล้วก็รอรับโอกาสในฟุตบอลถ้วยแต่พอโอกาสมาถึงเขาเนี่ยเขาพร้อมตลอดไงแล้วก็ เรียกได้ว่าคว้าโอกาสนั้นได้ซึ่งพี่ตองกวินก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับถ้าโอกาสมาปุ๊บพี่ตองกวิน ถ้าคว้าได้ก็จะไปยาวๆซึ่งตอนนี้เนี่ยซึเกโนะเขาก็มีอาการล้าเห็นแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่ติดตัวมาไม่แน่ถ้าเกิดสมมุติเขาไม่พร้อมลงสนามในเจลีกพี่ตองกวินได้รับโอกาสก็ต้องคว้าโอกาสนั้นให้ได้ซึ่งถ้าคว้าได้ปุ๊บเขายืนระยะยาวๆแน่ๆนะครับเนื่องจากเขาเป็นผู้รักษาประตูที่สดใหม่อายุ30กำลังดีดีกรีทีมชาติไทยเคยเล่นยุโรปมาแล้วแค่ปรับอะไรอีกเล็กๆน้อยๆเขาก็น่าจะเป็นกำลังหลักให้กับซัปโปโรได้นะครับก็ประมาณนี้เรื่องของพี่ตองกวินก็ปรับในเรื่องของการออกบอลกับเท้าแหละที่มันเป็นส่วนสำคัญของฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เรื่องของการสื่อสารเรื่องของความมั่นใจเป็นหลัก แล้วก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นมาฝากกันเกี่ยวกับคอมเมนต์ถึงพี่ตองกวินเพราะว่าหลังจบเกมนี้ก็เข้าไปดูทวิตเตอร์ของแฟนบอลฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับก็พูดถึงพี่ตองกวินค่อนข้างเยอะนะครับคอมเมนต์นี่เขาบอกว่ากวินเนี่ยต้องการความคุ้นเคยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วก็คิดไวทำไวอันนี้เป็นทางฝั่งคอมเมนต์ญี่ปุ่นนะครับและมีคนบอกว่าก็น่าทึ่งกับแขนของกวินที่ดูแข็งแรงอย่างมากในการเซฟฟุตบอลโอ้โหแน่นอนครับพี่ตองเขาสายเล่นกล้ามเล่นฟิตเนสอยู่แล้วกล้ามเขาเป็นมัดๆนะครับแล้วเขาบอกว่ากวินเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีแฟนบอลญี่ปุ่นบอกว่าขอแสดงความยินดีกับกวินที่ได้รับชัยชนะในวันที่ลงสนามเกมแรกที่ญี่ปุ่นนะครับโอ้โห ก็คอมเมนต์พวกนี้ผมเชื่อว่าน่าจะส่งผ่านไปถึงพี่ตองกวินเช่นเดียวกับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจจากแฟนฟุตบอลไทยถึงพี่ตองกวินก็น่าจะรับรู้และก็น่าจะเอาเป็นแรงผลักดันให้เขาสู้ต่อผมก็ยังเชียร์พี่ตองกวินนะครับให้สู้ต่อในฟุตบอลต่างประเทศยังไม่อยากให้เขากลับมาในตอนนี้กลับมาคืออายุ 34 35 ที่แบบในช่วงบั้นปลายการค้าแข้งแล้วในตอนนี้ผมมองว่าเขายังสู้ได้อะซูกิโนะ36 ยังเล่นในเจลีกอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นกวินน่ะเพิ่ง 30 ผมคิดว่าพี่ตองก็ยังสู้ได้และโอกาสลงเล่นก็น่าจะมีนะครับผมยังอยากเห็นผู้รักษาประตูคนไทยลงเล่นในฟุตบอลเจลีกแล้วเล่นได้ออกบอลกับเท้าได้แกะ pressing ได้ผมยังอยากเห็นนะครับก็เอาใจช่วยพี่ตองกวินให้ทำให้ได้แล้วกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้อ่ะก็คอมเมนต์เข้ามากันได้ในคลิปนี้สำหรับ Channel ต้องซุยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง10,000 sub ไวๆนะครับเดี๋ยวจะมีของมาแจกด้วยอ่ะ ผิดพลาดการใดก็ขออภัยด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ